ดีเอ็มเรื่องเกมรถนะ Hi everyone please subscribe and follow me have fun with my video enjoy วันนี้จะมาเล่นอีเวนต์ใหม่ชื่อยากมากเลยนะครับ ชื่อ Fractured Romance นะครับ มาดูกัน Today I'm gonna play new event Fractured Romance Let's see เล่นยากมากเลยนะครับท่านผู้ชม ไอ้บอกจะมาช่วยดันแต้มในทีมนะครับ ขอบคุณครับ แต่มันก็อาจจะมีแพ้มีชนะบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เราอาจจะแพ้รัวๆเนาะ <laughs> เพราะเพราะทีมเราก็นั่นแหละครับ คนไม่ค่อยเก่งเยอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อะไรครับ ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ Fractured Romance Epic ยืดมันคือเป็นเทศกาลแห่งความรักนะครับ คุณคนที่มีแฟนหรือคนที่แอบชอบนะครับ ควรให้ดอกกุหลาบแล้วก็แหวนเพชร เอ้ยไม่ใช่ดอกกุหลาบก็พอละ พอดีตังค์ไม่มี เวลากุมภาพันธ์ผมไม่เคยซื้อดอกกุหลาบเลยนะ เคยซื้อแต่ที่มันเป็นติ๊กเกอร์อะติ๊กเกอร์นะครับ ผมซื้อบ่อย ซื้อบ่อยแล้วก็เอาไปติดให้ผู้ชายนะครับ ติดบางทีก็ติดกับตัวเองว้าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับตอนนั้น เพราะตอนนั้นสงสัยจะดู Fractured Romance บ่อยไปหน่อยครับท่านผู้ชมเอาใหม่เย้ฟิฟิวมันแปลกกูมีแฟกโอ้มันโซมันมองบริสเตกอัมปีที่ยแพกอาปูรู้ใจโอเคนะเคนะมาดปูยเซไอ้กูกูไปได้ไม่หาสาฟองไงความคิดถึงยังไม่รู้นะมอง <coughs> สงสัยจะเป็นแรปเปอร์ครับ <coughs> เดินลงมาอิซาบริโบคอยตาชนตายเรื่องนี้ไม่เดินออกมาไฟไอ้ไอ้โดไฟง่ายจำมองบิงบิงบิงไปดมลง go บิงบิงบิงไปดงดงดิงดิงดงดงแล้วก็อาชีพซีดีผมเวลตันคือสิบผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า อืม ว่าหมดไปสามแสนนี่คือตังหรือว่าไข่หรือว่า หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำชื่อมันไม่ได้ ดิงดิงดิงไปดงดง go ดิงดิงดิงมาดโดโดดิงดิงดิงมาดโดดงบิงบิง go ปั๊มปั๊มตึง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  อืม อืม อืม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  อืม อย่าเพิ่งเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนู้น คือครับจังหวะนี้ครับรถผมเข้าเส้นชัยไปแล้วครับแต่ตัวตาย อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมผมเล่นกากขนาดนั้นเหรอ เอส บี ประยุทธ์ อะไรนะครับอะไร เลเวลตันอยู่ที่สิบห้าและสีอื่นด้วย เขาก็บอกในคลิปที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เข้าใจเลยนะครับ ตอนแรกก็งงอยู่ว่าเขาพูดเรื่องอะไรนะครับ พอสักพักนึงอ๋อ ไม่เข้าใจเฉย เอ้ยเข้าใจดิ ดิงดิงมาได้ดองดอง go บิงบิงบิงมาได้ดอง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  ดิงดิงดิงมาได้ดองดอง บิงบิง go บิงบิงบิงมาได้โดโดดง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 บิงโก้เอื้อตายเลยนะครับท่านผู้ชม สงสัยไม่กี้จะอาดึงนี้นายนี่อาตาตาโนงอามิดิช้างโมโต อุกอเตนอยเฮโกอีโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยผมตายแล้ว อย่าลืมเออ อิตาชินีเออดามากิกุงเด อิตาเมนายเออดิเมนายอาตุเกนายนี่อาตาตาโนอามิดิช้างโมโต โอ้ ผมเริ่มเกลียดเกมรถเห็นไอ้ตรงรูบ้านี่ไหมจะติดทำพลื้อนี่ฮัลโหลพูดตังหน่อยละกันไม่ใช่แหละ แต่ละครับผมก็เข้าใจนะครับ Subscribe ยูทูบช่วยเลยสักกดตามถึงสามร้อยซับครับ น่าจะ เอส บี ยุทธนะครับผมจำผมจำชื่อเขาไม่ได้ เมื่อไหร่ผมจะเอามอไซค์เข้าเส้นชัยได้มาเนี่ย ออโดเบเกนานี่อาตาตาโนอาบิดิชังโมโต ฮิกอเตนายเฮโอฮิโคลุโกอิตาชินิอิตาบากิกุงเด อิกาเตนายโอ้โหลดไปศูนย์จุดบลาบลาบลา อาตุบากินายนี่อาตาตาโนอามินิชังโมโต อุกอเตนอยเฮโออิโคลุโกอิตาชินิอิตามากิกุงเด อิกอเตนอยอามินินายอาตุเกนายนี่อาตาตาโนอามินิชังโมโอ้โห อยู่ในลำดับสามสิบเก้าบ้ามานี่ชาย อยู่ทีมดาวมันคุ้นๆเฮโฮอิสโกลูสโกอิตาชินีอ๋อแพ้เรียบร้อยนะครับ ไอ พี แบบ อีโคลูสโกอิตาชินีอาจจะเกินเวลาไปนิดหน่อยนะครับ เพราะผมไม่รู้เวลานะ ก็ไม่เลยอาไม่ในเมื่อไร ไม่หันมองอาไม่ในเมื่อไร ไม่หันมอง นิ่งๆมาได้โด่งโด่ง ดิ่งดิ่งมาได้โด่ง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  จำไม่ได้จำไม่ได้ จำไม่ได้ จำไม่ได้กันนี่ ตึงดึง เอาตุบเกนายเนี่ยอาตาตาโนงาไม่ได้ช่างโมโต อากาเตนายเฮโอโอย กอลูสโกอิตาชินี เอ อิกาเตนายโอมินินายอาตุเกนายนี่อาตาตาโนงาไม่ได้ช่างโมโต อุกาเตนายเฮโฮอิโกลูโกอิตาชินี จะได้ค้ามีเด็กกระปุกร้องไห้ตือดึงดึง อุกาเตนายฮาดิเบเกนายนี่โอ้ ทุบไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะเฮดช็อต ไม่ใช่ละ อิตาชินีอิตาบากิกุเด อิกาเตนายอาดิเบนายอาตุเกนาย อาตาตัดนงอามิดิช่างโมสโตโฮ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 อิตาเปนายเฮโฮอิโฮลุสโกอิตาชินีอิตาบากิกุงเดเฮเฮ เอกเปนายอามีนายอาตุเกนายนี่อาตาตาโนอามิดิช่างโมโต อุกาเตนายเฮโฮอิโฮลุโกอิตาชินีอิตาบากิกุงเด เอกเตนายอามินีไออาตุเกนานิอาตาตาโนอามิดิช่างโมโต อุกาเตนายเฮโฮอิโอ้โอ้ my god แคปหน้าจอไปหนึ่งทีเป็นไง นี่ผมได้ประมาณเก้าแล้วนะยังอยู่โอ้ยอย่าค้างฮัลโหลอย่าค้างฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ my god แสตู้ตู้ตอมาเจเบเลซี and today I'm gonna play a ตุ๊ดผมอยากได้มอไซค์แบบนั้นอะที่มันเป็นสีฟ้าๆนะครับ ตาชิอิตาบากิ คนเดิม คนเดิมโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่นายนี่อาทาทานงโอ้ยโทรศัพท์กันล่วงจังเลย อิตาชิอินามากิกุงดี อิตาเตนายอานิเมนายอาโตเกนายนี่อาตาตาโนอามินิจังโมสตง อิกาเตนายเฮโฮอิโกลุโกอิตาชินิอิตาบากิกุงดู อิตาเตนายอามินินายอาตุเกนายนี่อาตาตาโนงามินิจังโมตง อาตาเตนายเฮโฮอิโคลุสโกอิตาชินิอิตาบากิกุ อิกาเตนายอาดิเมนายอาตุ เรือสุด เอช ดี แอปเบรกสุดๆนะครับมอไซค์ สุด เอช ดี อิตาชินิโอ้ยตายเลย โอ้ยไม่ไม่ไม่ ต้องออกไปนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อตกใจหมดแล้วเขาเอามาทำไมวะนะ มันไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ บีบีบีว้า ตายเลย สงสัยมันจะแรงเกินไป อ่ะกดไม่ทันเอาไหม เย้ ผมกดได้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยอะไรวะเนี่ยกดไม่ได้ อิโตชินิอิโตบากิคุ เฮ้ยบัมบัมมาไม่ เอาใหม่นะครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ คือน้ำมันมันจะหมด นั่นแหละครับน้ำมันมันจะหมดฮัลโหล ไม่ไม่เอาดีกว่า เอาเปลี่ยนใหม่ อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับ ตาสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวครับ ว้าว เร็วสุดๆ Subscribe มีชูช่วยเลยสักกดติดตามมาถึงสามเลย sub นะครับ ช่วงนี้ sub มันก็ไม่ขึ้นเลยแต่ว่าใกล้มากๆ I want to take my soul. เฮ้ย ไอมอไซค์คันนั้นมันอัพเยอะจัง มันเป็นมอไซค์รุ่นธรรมดาเองนะทำไมไวจัง ดิงดิงดิงวดโดงโด ตายนะครับ ไอ พี นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มอไซค์คันนั้นมันไม่ได้อัพ คือเขาเพิ่งได้มอไซค์นะครับ แต่ว่าเขาแต่ว่าเขาจะแซงผม What เนี่ยเขาจะแซงผมอีกแล้ว ที่ผมใช้อุปกรณ์ที่มันเทพมากๆเลยนะ ตีลังกาไปหนึ่งตลบ เขาแซงผมไม่ได้แน่นอน เอื้อเพราะผมตาย ว้าว ไม่ใช่ตาครับ ไม่ได้ตาย เอ้ย Rally Car ถอยหลังไปทำอะไรนะ ถอยหลัง เอ้า Rally Car ตาย what แล้วเขาถอยหลังไปทำอะไรอ่ะ งงนะ ตอนแรก Rally Car ก็ถอยหลังแล้วครับ แล้วเขาก็ตายไปเลย เฮ้ย ต้อง restart ใหม่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแตก yes โอเคบ๊ายบายวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตามเว้ยติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ โอเค goodbye ขอบคุณที่ดูช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ subscribe มีช่วยทูช่วยเลย sub กดติดตามไม่ถึง sub เลย sub ครับ bye แล้วก็อย่ามา แล้วก็อย่าลืมเล่น quest ด้วยนะครับ สนุกมากๆเลยนะ quest นี้ ให้เก็บหัวใจแล้วมันก็จะลดเวลาให้คุณ bye.